มึงทำอะไรอะอาก้า มึง มึงกอง มึงกองตูดให้มันเนี่ย
เหี้ยเด้ากูเฉยเอาให้แตกนะไอ้สัส เอาให้ถึงเลยนะ เด้าให้แตกเลยนะ ไอ้กูได้ผัวแล้วมั้งเนี่ย
อ่าอ่าอ่าดมเข้าไปเออเออดมดมไป
เอ อดมเลยดมเลยดมเลยเอาให้ถึงไอ้สัส
ดม ดมโจร
เอาให้ถึงเลยเอาให้ถึงเลย
เออ เออ
จะมกกูเลย จะมกกูละ เหี้ย
มกด้วยมกด้วย
มกด้วยมกด้วย
อ่ะเดาไปเดาไป
โอ้
ไอ้เหี้ยเป็นคนโรคจิตว่ะ
โหมกมกจะมกกูด้วยหมาเขาโรคจิตไอ้เหี้ย
แม่ ง มึงแกโรคจิตอะ
อ๋อ ผิดที่กูใช่ไหมเนี่ยกูคงต้องตัดขาทิ้งไหมเนี่ย
เออ